โอ้
เต็ม
คนลึบเลย
คนลืบ จบแล้ว จบแล้ว ที่นี่บีชแคมป์ลานกางเต็นท์ที่ติดทะเล ก้าวเดียวลงไปก็ถึง และพระอาทิตย์ที่ตกอยู่ตรงหน้าก็งดงาม
มันจะมีตรงนี้กับตรงเนี้ย
เดินทางจากกรุงเทพแค่หนึ่งชั่วโมง
ฮะ นอนได้ก็นอนไปเถอะ
กับตรงเนี้ย คือเราเดินไปคาเฟ่นั้นได้เลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ อันนี้ที่ผมถามมาในเพจอะครับ อันนี้คือผมมาถึงแล้วผมกางได้เลยแล้วค่อยเดินมาคิดเงินอย่างเงี้ยเหรอครับ ก็คือลงตรงไหนก็ได้ที่ว่างอยู่
อืม
ใช่ไหมครับ ก็เขาบอกกลางเลยแล้วเดี๋ยวเขาเดินมาเก็บเงิน
งั้นเอาตรงนั้นเนาะ
อืม ตรงเนี้ยสามร้อย
เออ
ตรงเนี้ยสามสองร้อยห้าสิบ ตรงนู้นน่ะสองร้อยบาท
ตรงเนี้ยเหรอ <laughs> ขยับมาตรงนี้มันก็ตรงนี้มันโล่งนะ
รถถอยมาตรงนี้ก่อน